โครงงานวิทยาศาสตร์น้อย เรื่อง แสงและเงาน่าพิศวง จัดทำโดยนักเรียนชั้นอนุบาล โรงเรียนบ้านทรายมูล ออกสำรวจแสงและเงากันเถอะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปสำรวจเงาที่อยู่ในโรงเรียนของเราค่ะไปกัน อะไรลูก อะไรคะ อ๋อมีอะไรเงาของตัวเองแล้วมีเงาอะไรอีก อ่าเงาต้นไม้ อยู่ตรงไหนเงาโดม ไหนลูก ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่าเราจะไปทางไหนอีก เงาอะไรคะนี่ ไปเดินสำรวจอีก
ขั้นที่หนึ่งตั้งคำถามที่อยากรู้
แสดงว่าตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมดสี่คำถามด้วยกันเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าอ่าน้ำอุ่นบอกว่าอะไรนะลูกคำถามที่หนึ่ง อ๋อทำไมสิ่งของถึงมีเงาได้ใช่ไหมคะอ่าต่อไปคำถามที่สองอะไรลูก อ๋อเงาเกิดจากอะไรคำถามที่สาม อ๋ออยู่ในร่มทำไมถึงไม่มีเงาคำถามที่สี่ ทำไมเงาถึงไม่เท่ากันใช่ไหมคะตอนนี้เรามีอยู่สี่คำถามทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆเลือกว่าเด็กๆจะ เอาคำถามไหนมาเป็นการทดลองของเรานะคะ
คำถามที่หนึ่ง เงาเกิดจากอะไรนะ ขั้นที่สอง รวบรวมความคิด
อ่ะกลุ่มนี้ทำอะไรคะ ดวงอาทิตย์ กลุ่มนี้ล่ะคะว่าอะไรคะ ไฟฉาย ถ้ากินไม่ถนัดก็ย้ายฝั่ง
ขั้นที่สาม ปฏิบัติการสืบเสาะ
เห็นยังคะ
เราไปทดลองกันเลย ขั้นที่สี่ สังเกตและบรรยาย
อ่ะตรงนี้ทดลองแสงจากอะไรคะ
ดวงอาทิตย์ค่ะ
ไหนดวงอาทิตย์เงาของเราเป็นไงลูก เงาสีอะไร สีดำมีตาไหมเงา มีไหมคะ
ไม่
ใช่ไหม มาดูกลุ่มที่สองกลุ่มนี้เงาจากอะไรคะ
ไฟฉาย
อ่าไฟฉายเด็กๆเห็นอะไรพอเราส่องไฟฉายไปที่ร่างกายของเราคะ
เงาครับ
อ่าเงาของเราเห็นอะไรบ้างเงาเป็นยังไงคะ
ดำดำ
เป็นสีดำๆใช่ไหมคะมีตา มีจมูก มีปากไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
อ่า
ขั้นที่ห้า บันทึกข้อมูล ขั้นที่หก สรุปและอภิปราย
จากการที่เด็กๆหาคำตอบว่าเงาเกิดจากอะไร สรุปว่านะคะ
แสงอาทิตย์ค่ะ
อ่าไฟฉายใช่ไหมคะ สรุปว่าเงาเกิดจากอะไรคะ ไฟฉายใช่ไหมคะ
คำถามที่สอง เวลาเปลี่ยนไปเงาจะเปลี่ยนทิศทางหรือไม่นะ ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามที่อยากรู้
เด็กๆมีคำถามอะไรที่สงสัยอีกไหมคะ อ่าถามมาเลยค่ะ ไปลูกอ่า
ทำไมเงาถึงไม่เท่ากันครับ
ทำไมเงาถึงไม่เท่ากันคะอ่ะใครมีคำถามจะถามคุณครูอีกอ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ก่อนนะคะ
ทำไมถ้าเราอ่ะย้ายไปที่อื่นเงามันจะเหมือนเดิมไหมคะ
ถ้าเราไปยืนอยู่ที่อื่นหรือว่าเราย้ายไปยืนที่อื่นเงาจะเหมือนเดิมไหมคะใช่ไหมคะอ่ะแต่เมื่อกี้ยกมือแล้ว
ตอนเช้า ตอนเย็นเงาจะเหมือนเดิมไหมคะ
ตอนเช้ากับตอนเย็นเงาจะเหมือนกันไหมอ่ะน่าสนใจ
ขั้นที่สอง รวบรวมความคิด ขั้นที่สามปฏิบัติการสืบเสาะ
จะมีวิธีการใดบ้างที่จะรู้ว่าเงาของเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงคะ
เดี๋ยวดูครับ
อ่ะเพื่อนสแตมบอกว่าลองไปยืนกลางแดดดู อ่ะ
ถ้าไปอยู่ที่นั่นทุกวันเลยเหรอคะ
เพื่อนบอกว่าเราต้องไปยืนทั้งวันเลยเหรอคะ
เช้าเที่ยงเย็นครับ
อ่ะต้องไปยืนเช้าเที่ยงเย็นใช่ไหมคะ อ่ะอันนิวตันตอบเลยครับ
ต้องยืนที่เดิมเลยครับ
ต้องไปยืนที่เดิมด้วยใช่ไหมคะอ่ะแล้วเด็กๆนะคะ มีวิธีในการหาคำตอบยังไงบ้างคะอ่ะน้องฟอสบอกว่า
ดูในอินเทอร์เน็ตครับ
อ่ะมีอีกไหมใครจะบอกว่าอ่ะตอนนี้ว่า
ดูในรูปภาพครับ
ดูรูปภาพใช่ไหมอ๋อน้องไอโฟน
ดูใน YouTube
ดูใน YouTube อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็ศึกษาใน YouTube นะคะ
ไปทดลองกันเถอะ
ตอนเช้าใช่ไหมคะ เด็กๆ จะได้เห็นว่าเงาของเรานะคะ เป็นยังไงอ่ะเดินมาทางนี้ อันนี้เงาของเราเฉียงไปทางไหนคะ อ่าเป็นเงาในเวลาไหนคะตอนนี้ อ่าเวลาเช้านะคะดวงอาทิตย์จะอยู่ฝั่งไหนคะ ด้านหลังใช่ไหมคะ อะไรอยู่คะ
บันทึกผลครับ
ตอนไหนคะ
เช้าค่ะ
ตอนเช้าใช่ไหมคะเป็นยังไงคะ เดี๋ยวเรามาสังเกตของเรามาตรงเรื่องเสียงมันเป็นยังไงแล้วดวงอาทิตย์อยู่ฝั่งไหนคะ ด้านหลังใช่ไหมคะอ่าตรงนี้เราลอง ตอนเที่ยงใช่ไหมคะดูเงาตัวเองสิคะว่าขนาดมันเป็นยังไงแล้วก็ทิศทางมันเป็นยังไงลูก เป็นยังไง อ่าเงาเราเตี้ยลงใช่ไหมคะ อยู่ข้างๆอ่ามันเด็กๆสามารถดูพระอาทิตย์ได้ไหมตอนนี้ ไม่ได้มันแสบตาใช่ไหมคะเพราะว่าพระอาทิตย์ตอนนี้อยู่ตรงหัวเราเลยนะ อ่าเงาของเราย้ายทิศทางไปตรงไหนลูก
ข้างหลัง
ย้ายไป ข้างหลังแล้วลักษณะของเงาเป็นไงลูก ลักษณะเงาของเราเป็นไง ดูซิกับหลังหัน อ่าดูลักษณะของเงาเป็นไง อะไรที่มันแตกต่าง
ใหญ่กว่าใหญ่กลางๆใหญ่กว่าตอนเที่ยงครับ
อ่าลองครั้งสุดท้ายคือสังเกตเงาในช่วงเวลาไหนคะ
ใช่
อ่าช่วงบ่ายใช่ไหมคะทีนี้ให้เด็กๆบันทึกผลลงในแบบบันทึกผลที่คุณครูแจกให้นะคะ
ขั้นที่สี่สังเกตและบรรยาย และขั้นที่ห้าบันทึกข้อมูล
ค่ะ
นี่ค่ะ
ไหนถือขึ้นมาให้ดูหน่อยค่ะ อ่านของหนูเป็นไงบ้างคะ
นี่คือดวงอาทิตย์เจออยู่ฝั่งนี้ แล้วนี่ก็คือหนู แล้วดวงอาทิตย์ส่องแสงสว่างมาหาหนูแล้วก็เลยเกิด มาหาเงา
อ๋อมีเงาใช่ไหมคะ ให้ฟังหน่อยคะเป็นยังไงบ้าง
ตรงนี้ แล้วแสง ที่เป็นเงาตรงนี้เราจะเห็นเงา
เป็นเงาช่วงไหนคะ
ต้องการค่ะ นะครับ
ครับ อธิบายให้ครูฟังหน่อยครับ
คือดวงอาทิตย์ครับของเรามันจะมีเงาครับ
ช่วงเวลาไหนคะ
ช่วงเวลา
เวลาแดดมันอยู่ตรงไหนคะอยู่ภายใน อ่ะอยู่ข้างบนหัวเราแล้วทีนี้เงาที่เรามองเห็นเป็นยังไงลูก
เตี้ย เตี้ยที่สุดในโลก
แตกต่างกับเงาตอนเช้าไหมคะ
แตกต่าง
ความแตกต่างกันยังไงกับตอนเช้า
ไม่สูงเหมือนตอนเช้าครับ
อ่าเตี้ยและไม่สูงเหมือนตอนเช้าแล้วมีอะไรอีกที่มันแตกต่าง
ทิศทางมันไม่ไปทางเดียวกันครับ
ทิศทางไปคนละทางเลยไปคนละทิศคนละทางเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าหลังจากที่เราทดลองมาทั้งสามช่วงเวลาแล้วนะคะเด็กๆสังเกตเห็นอะไรที่มันแตกต่างกันคะ
แดดอยู่ข้างหน้าทำให้เงาไปอยู่ข้างหลังครับ
เป็นช่วงเวลาไหนที่แดดอยู่ข้างหน้า
เวลาบ่ายครับ
เวลาบ่ายแล้วช่วงเช้ากับช่วงเที่ยงล่ะคะแตกต่างกันไหมกับเวลาบ่าย เป็นยังไงลูก
เป็น ตัวใหญ่ๆตอนเช้า ตัวเล็กๆตอนเที่ยง
อนุทิศทางล่ะคะเป็นยังไง
แล้วตอนเย็นเงาอยู่ข้างหลังครับ
ตอนเย็นเงาไป
ขั้นที่หกสรุปและอภิปราย
ว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนไปตำแหน่งของเงาก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยอย่างเช่นที่เราทดลองไปนะคะก็คือเวลาเช้าเงาจะมาอยู่ด้านหน้าส่วนเวลาเที่ยงเงาจะอยู่ตรงกลางแต่มันจะเล็กลงใช่ไหมคะจะสั้นลงเงาจะมีขนาดที่สั้นลงส่วนเวลาบ่าย แสงแดดจะไปอยู่ด้านหน้าเราทำให้เงาของเราไปอยู่ด้านหลังนะคะมันก็จะเปลี่ยนตามกาลเวลานะคะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ